And that's the truth. Things ain't going like they should. It's all on you.
สวัสดีครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ หกสิบสอง แล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมกันมาโดยตลอดนะครับ แล้วรวมถึงเพื่อนๆที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับในการทำคลิปดีๆเหล่านี้นะครับ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะแปลกใจนะว่าทำไมผมได้รถคันใหม่มาแล้วแต่ยังไม่ได้รีวิวรถตัวเองนะครับ เนื่องจากคลิปในรถรุ่น ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง เนี่ยมันยังมีอยู่นะครับ ผมก็เลยตั้งใจว่านะฮะจะทำคลิปของเจ้า ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง เนี่ยให้ครบเป็น part ใหญ่ๆ part หนึ่งไปเลยนะครับ พอหลังจากหมดคลิป ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็จะตามมาด้วยเจ้า ซี สองศูนย์เจ็ด รถของผมนั่นเองนะครับ อยากให้เพื่อนๆอดใจรอสักนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะชมเจ้า ซี สองศูนย์เจ็ด ของผมเลยครับ คลิปที่ผมได้ถ่ายไว้อันนี้นะครับก็คือเป็นเจ้า ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะครับเป็นรุ่นที่พิเศษอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่บ้านเราเนี่ยมีน้อยนะครับ แล้วจัดได้ว่าหาค่อนข้างยากนะฮะไม่ได้แตกต่างจากพวกรหัส AMG สักเท่าไหร่เลยนะครับนะครับเป็น ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง E สามห้าศูนย์ นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้นี่ครับมีความพิเศษจริงๆนะฮะเพราะว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถย้ายของนะครับรถย้ายของก็คือรถที่เอารถจากเมืองนอกนะครับสเปคเมืองนอกทั้งหมดนะครับมาย้ายใส่ในรถสเปคเมืองไทยนั่นเองนะครับอ่าก็ถึงได้เรียกว่ารถย้ายของนั่นเองนะฮะความพิเศษของรถคันนี้ก็คือสวยตั้งแต่หัวจรดท้ายและเจ้าของเนี่ยก็ดูแลรถคันนี้แบบเรียกได้ว่าแบบดีมากๆครับเหมือนเหมือนลูกเลยอ่ะนะครับรถยังใหม่มากนะครับเอ่อแล้วก็สภาพสวยมากๆเนียนกริบทุกอย่างเลยนะครับภาษาผมเรียกว่าสุดตารางแล้วก็คือในในในบล็อก อี สามห้าศูนย์ นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่า อ่า อี สามห้าศูนย์ สุดตารางคันนี้มันเป็นยังไงนะครับไปติดตามรับชมกันเลยครับและนี่ก็คือพระเอกของเรานั่นเองนะครับพี่เสื้อดำนะครับอ๋อไม่ใช่นะครับอันนั้นคือพ่อของพระเอกอีกทีนะครับผมนะครับแซวนิดนึงนะครับพี่ <laughs> นะเอาละครับมาเจอกับพระเอกตัวจริงของเรานะครับก็คือเจ้า ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง E สามห้าศูนย์ AMG Package นั่นเองนะครับนั่นคือชื่อเต็มของรถคันนี้นะครับเอาละครับขออนุญาตเริ่มแนะนำเพื่อนๆจากด้านท้ายไปก่อนแล้วกันนะครับเริ่มจากท่อ AMG ก่อนนะครับจะเห็นว่ามีโลโก้อยู่นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับตามมาด้วยกันชน อี หกสิบสาม AMG นะครับแล้วก็กาบข้างก็เป็นของ อี หกสิบสาม AMG เช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากว่าของ อี สามห้าศูนย์ เนี่ย พี่เจ้าของเขารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยชอบนะ มันจะเรียบๆไปนะครับ ก็เลยหากันชนหลังและกาบข้างนะครับของ อี หกสิบสาม AMG มาใส่นะครับ ซึ่งก็ลงตัวแมทช์กันมากๆนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่นะฮะ รถย้ายของคันนี้นะครับ จะต้องบอกก่อนนะครับว่าเริ่มต้นมาจากพี่เนี่ยเขามีรถ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง อยู่แล้วนะครับ เป็นรถปี สองพันห้า นะครับ ก็ในเวลานั้นเมื่อปี สองพันสิบสอง นะครับ พี่เขาได้มีโปรเจกต์จะทำรถ E สามห้าศูนย์ ขึ้นมา ก็เลยสั่งรถจากเมืองนอกเป็น E สามห้าศูนย์ AMG Package เข้ามานะครับ ตอนนั้นพี่เขาสั่งมาในราคาประมาณ แปดเก้า แสนบาทนะครับ เฉพาะรถเมืองนอกนะครับ ไม่รวมตัวรถในบ้านเรานะครับ ก็ถือว่าสุดมากๆนะครับสำหรับในยุคนั้นนะครับ เพราะราคารวมเบ็ดเสร็จที่ต้องจ่ายเนี่ยอยู่ราวๆประมาณ สอง ล้านนิดๆนะครับ ซึ่งสำหรับผมมันสูงมากเลยนะครับ <laughs> สุดยอดจริงๆนะครับ เอาละครับ มาดูกันที่ช่วงล่างกันบ้างนะครับ ระบบเบรกเป็นระบบเบรก สี่ pot นะครับ คาบด้วยจาน สามร้อยสิบสอง มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ในส่วนระบบเบรกหลังนั้นก็จะเป็นแบบ หนึ่ง pot นะครับ แล้วก็คาบด้วยจาน สามร้อย มิลลิเมตรนะครับ เอาละครับ มาดูกันที่ล้อกันสักนิดหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าล้อเนี่ยคลับคล้ายคลับคลาเหมือน อี พี หกสิบเอ็ด ใช่ไหมครับ ถูกต้องแล้วครับ มันคือล้อ อี หกสิบสาม AMG ครับ เพียงแต่ว่าคันนี้ จะเป็นล้อที่อยู่ใน ซี แอล เอส หกสิบสาม AMG นั่นเองนะครับ มันไม่เหมือนกับ อี หกสิบสาม AMG ตรง offset ล้อนะครับ เพราะเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าล้อมันจะยื่นออกมาเต็มซุ้มพอดีเป๊ะๆนะครับ ไม่ติดนะครับ เพราะเป็นสเปคเดียวกับผมเลยนะครับ ก็คือ offset ยี่สิบห้า และ ยี่สิบแปด นะครับ ก็คือด้านหน้าจะจะเป็น offset ยี่สิบห้า หลังเนี่ยจะเป็น offset ยี่สิบแปด นะครับ ความกว้างก็จะเป็นสเปคเดียวกับรถผมนะครับ ก็คือหน้า แปดจุดห้า หลัง เก้าจุดห้า นะครับ มันจะเห็นถึงความใหญ่โตอลังการมากนะครับ และที่สำคัญคือมันเป็นล้อที่หายากมากๆนะครับ เพราะผมเนี่ยเคยลองพยายามหาแล้ว มันหาไม่ได้ครับ เพราะว่า ซี แอล เอส หกสิบสาม เนี่ย มันมีน้อยมากนะครับ มันมีน้อยมาก และของทุกอย่างที่เกี่ยวกับรถรุ่นนั้นจะแพงมากนะครับ เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าล้อชุดนี้เนี่ยเหยียดแสนนะครับ ที่เป็นมือสอง เนี่ยนะครับ ที่พี่เขาซื้อมา บวกค่าขนส่งแล้ว บวกประมูลจากเมืองนอกเข้ามาแล้วนะครับ เหยียดแสนครับ พี่เขากล้าซื้อครับ ผมที่สุดยอดจริงๆ เขาบอกเขาอยากเป็นหนึ่งเดียว ตอนนี้พี่ได้เป็นหนึ่งเดียวสมใจแล้วครับ มันไม่มีเลยครับ ผมไม่เคยเจอครับ พี่นี่ต้องยอมรับครับว่าสุดยอดมากๆนะครับ นะ มาดูกันที่อินเทอเรียภายในกันบ้างนะครับ จะสังเกตว่าความเนี้ยบของรถนะครับ ดูนะครับ เบาะยังแทบจะไม่ยุบเลยนะครับ จากที่ได้ข้อมูลมานะครับเพื่อนๆ รถคันนี้เนี่ยคือวิ่งมา สามหมื่น โลนะครับ ออปชั่นเต็มนะครับ คันนี้ออปชั่นเต็มมีหลังคาซันรูฟ มีจอ Navigator พวงมาลัยมี Paddle Shift เกียร์เป็นจุดเก้าด้วยนะครับ นี่ความพิเศษคือรถคันนี้เป็นเกียร์จุดเก้า เจ็ด speed นะครับ ในยุคนั้นนะครับ โอ้โห ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ ตอนนี้มาดูที่ interior ก่อน รถคันนี้เนี่ยได้รถมาเนี่ยตอนไมล์สามหมื่น ตอนนี้พี่เขาวิ่งไปแค่ เอ่อ เจ็ดหมื่นกว่าถึงไม่เกิน แปดหมื่น นะครับ เอ่อ รถแทบไม่ได้วิ่งเลยนะครับ คือใช้รถมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับ ย้ายของมาจนถึงตอนนี้ปี สองพันยี่สิบ รถวิ่งไม่กี่หมื่นโลเองนะครับ ถือว่า rare item มากๆเลยนะครับผม นะ โอ้โห ดูสิฮะ เบาะทุกอย่างเนียบ เนียบมากๆครับ ผมเข้าไปดูเนี่ย มัน โอ้โห แบบไม่กล้าไปจับอะไรเขาเลยอะ่ะ <laughs> กลัวมันจะยับอ่ะ มันสวยอ่ะ อืม มันสวยมากๆครับ มัน มันดูดีไปหมดนะครับ นี่นะฮะ จอแอร์หลังให้มาภายในดำ นี่ อันนี้ก็หายากใช่ไหมครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ คือทุกอย่างเลยอ่ะ แบบ โอ้โห คนย้ายของนี่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเขาเก็บรายละเอียดได้ครบถ้วนดีมากๆ และของเนี่ยที่เขาเวลาไปติดตั้งอะไรต่างๆเนี่ยคือเขาระมัดระวังดีมากๆนะครับ ไม่งั้นเนี่ยรถมันจะไม่ออกมาสภาพนี้แน่นอน มันก็คงจะมีรอยมีอะไรบ้างที่ทำให้รู้สึกว่าในระหว่างการขนย้ายในระหว่างการติดตั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่อันเนี้ยคือพี่เขาแบบทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ หมายถึงพี่ที่เป็นอู่ย้ายของให้นะครับ คือทำออกมาได้ดีมากๆ ต้องขอชื่นชมนะครับ อ่า คันนี้ก็คือออปชั่นเต็มนะครับ ออปชั่นเต็มเลย เพียงแค่ออปชั่นไม่มีหลังคาแก้วเท่านั้นเองนะครับ แต่เป็นหลังคาซันรูฟนะ อ่า ก็เป็น เป็นออปชั่นปกติของ E350 อยู่แล้วนะครับ นี่มาดูกันอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะครับ โอ้สุดยอดจริงๆครับ ดูฮะ ใหม่กริบทุกอย่างนะครับ ผมเข้าไปในรถเพื่อนๆเชื่อไหม กลิ่นใหม่ของรถยังอยู่เลยอะ ต้องยอมรับเลยนะครับว่าหาได้ยากมากนะครับสำหรับรถที่มีอายุอานามขนาดนี้นะครับ ว่าโอ้โหสามารถหากลิ่นใหม่แบบนี้ได้นะครับ สุดยอดจริงๆครับ และผมก็นั่งไล่ดูรายละเอียดต่างๆของรถคันนี้นะครับ คือหาที่ติไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่าพี่เขาดูแลรถดีมากๆเลยนะ คือแบบผมถามเขาว่าพี่พี่ได้เอามันไปขับบ้างไหม เขาบอกขับนะ <laughs> แต่ผมดูแบบมันไม่ค่อยได้ขับอ่ะ คือโอ้โหอะไรมันจะแบบเนี้ยบขนาดนี้ครับ อะไรที่มันแบบสิ่งที่ W สองหนึ่งหนึ่ง เนี่ยชอบมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นผ้า เอ่อ ตรงแผงประตูชอบหลุด หรือว่าหมอนตัวหัวหมอนนะครับ ที่หนังชอบหลุดอะไรอย่างเงี้ย คือรายละเอียดพวกนี้คือพี่เขาเก็บไว้ดีมาก ดูที่เท้าแขนนะเพื่อนๆ ที่เท้าแขนตรงกลางอ่ะ ของผมยังมีรอยย่นเลย คือหนังมันพองเพราะว่ากาวมันหลุด แต่คันนี้ไม่มีครับ โอ้สุดยอดจริงๆครับ แล้วดูสิครับ รายละเอียดต่างๆครับ ตรงที่เปิดไฟเนี่ย จะชอบเอ่อเป็นเหนียวๆนะครับ ในตัว facelift เนี่ยมันจะเหนียวๆ คือผมไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะ แต่คันนี้ไม่เป็นนะ เนี่ยดูสิครับ มี paddle shift ด้วย โอ้โห เข้ามานี่ผมให้ความรู้สึกแบบ นี่มันคือรถสปอร์ตอะ มันไม่ใช่รถซีดานสี่ประตูอะครับ ดูสิฮะ โอ้โห เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ ไมล์แปดหมื่นกว่า ก็คือรถเนี่ยเขาแทบไม่ได้วิ่งเลยอะ มันวิ่งน้อยอะ โอ้โห ตายแล้ว อยากจะได้มาเป็นเจ้าของเลยอะ มีผมเชื่อว่ามีหลายคนน่ะชอบรถแบบแนวๆนี้แน่ๆ คือดูแลรักษาดีๆนะครับ ออปชั่นดีๆแบบนี้นะครับ เนี่ย เป็นเกียร์จุดเก้าอ่ะ เจ็ด speed อ่ะ ผมอ่ะ ไม่เคยเห็นเลยนะ ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเกียร์จุดเก้านะครับ พอพี่เขาบอกเป็นเกียร์จุดเก้าผมนี่ตกใจเลยนะ ในขณะที่ ซี สองศูนย์เจ็ด ผมอ่ะ ปี สองพันสิบเอ็ด อ่ะ ยังเป็นเกียร์จุดหกอยู่เลยนะครับ ยังไม่ใช่เกียร์จุดเก้า เกียร์จุดเก้าจะต้องเป็นตัว facelift ปี สองพันสิบสาม หรือ สิบสี่ ขึ้นไปนะครับ ที่เป็นเกียร์คอ อ่า เกียร์จะอยู่ตรงคอเป็นก้านเล็กๆนะครับ อันนั้นจะเป็นเกียร์จุดเก้า เจ็ด speed นะครับ แต่คิดดูครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง คันนี้เป็นเกียร์จุดเก้าแล้ว โอ้ สุดยอดครับ ต้องยอมจริงๆครับว่ารถคันนี้นี่สเปคเทพมากนะครับ สุดตารางจริงๆครับ ผมก็ อยากจะรีวิวให้เพื่อนๆดูแบบจุดดีจุดด้อยอะไรมันบ้าง แต่ผมบอกจริงๆนะ มันมีแต่จุดดีอ่ะ ผมไม่เห็นจุดด้อยของมันเลยอ่ะ เพราะรถคันนี้มันใหม่จริงๆครับ ผมลองเล่นออปชั่นทุกอย่างในรถคันนี้นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าใช้ได้ครบทุกอย่าง ไม่มีขึ้น fault อะไรเลยนะครับ ขอฝากไว้สำหรับเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ของผมนะครับ ที่เพิ่งได้รถเจ้า ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง มาครอบครองนะครับ ก็อยากให้หมั่นดูแลและเอาเยี่ยงอย่างแบบพี่คันนี้นะครับ ก็คือพอได้รถมาเนี่ยบางทีอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าต้องเริ่มทำอะไรก่อนนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆนะครับ เช็คดูความเรียบร้อยนะครับ รอยรั่วต่างๆ รอบเครื่องเกียร์นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ รวมไปถึงการจับสตาร์ใช้คอมพิวเตอร์จับนะครับ ดูความผิดปกติของรถนะครับว่า มีความผิดปกติตรงไหนบ้างนะครับ ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันจริงๆไหม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งได้รถมาใหม่ๆนะครับ แล้วยังไม่รู้ว่าจะเริ่มไปในทิศทางไหนนะครับ จึงอยากจะขอแนะนำเพื่อนๆให้เริ่มจากแบบนี้จะดีที่สุดนะครับ แล้วก็พอเช็ครถเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ค่อยไล่ไปดูช่วงล่าง ดูระบบเบรก ดูอะไรต่างๆนะครับ ว่าเอ่อเรียบร้อยดีไหมนะครับ แล้วก็ค่อยๆทยอยทำไปนะครับ หรือเพื่อนๆที่มี budget มากหน่อยนะครับ เอ่อก็ทำไปทั้งหมดพร้อมๆกันเลยก็ได้นะครับนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เอาละครับ มาดูกันต่อที่ด้านหลังของรถคันนี้บ้างนะครับ สิ่งที่เป็น signature ของท้ายรถของ W สอง หนึ่ง หนึ่ง เลยก็คือความกว้างใหญ่ของพื้นที่เก็บสัมภาระนะครับ โอ้ มันใหญ่จริงๆครับ ดูสิครับ ใหญ่มากๆเลยนะครับ โอ้โห นี่นะครับ โช้คนะครับ สีแดงๆ นี่ เดี๋ยวพี่เขาจะไปเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ออยเกียร์นะครับ ติดออยเกียร์แยกนะครับ พี่เขาก็เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่ผม เอ่อทำโปรเจกต์ติดออยไว้ทั้งหมด สิบ คันนะครับ ก็พี่เขาก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะไปติดตั้งออยเกียร์นะครับ มาดูกันที่โช้คบ้างนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ โช้คซาร์กกระบอกแดงนะครับ ก็ไม่เคยเห็นนะครับ พี่เขาบอกว่าก็จะเป็นสเปคที่ เอ่อให้ความรู้สึกที่ ตอบสนองได้ดี กว่าโช้คปกตินะ ผมก็ถามเขาว่าทำไมไม่ไปใช้พวก Bilstein หรือ Koni เขาบอกว่าเขาไม่ค่อยชอบนะ เขาชอบแบบนี้นะครับ ผมก็ถามต่อว่าอ้าวแล้วพี่จะไปใส่สปริงอะไร เขาก็บอกว่าจะไปใส่กับสปริงโลเลนเซอร์ ผมก็หึ มันมีด้วยเหรอครับ <laughs> เขาบอกมีนะครับ มีนะครับ ก็สั่งไปที่โลเลนเซอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะได้มาในเร็วๆนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ ว่าใส่แล้วเป็นยังไงนะครับ ต้องบอกนะครับว่าค่าตัวสปริงสี่ต้นนั้นไม่ถูกนะครับ เพราะว่าสั่งใหม่เบิกใหม่นะครับ ก็เป็นหมื่นนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าหมื่นเท่าไหร่เหมือนกัน แต่ว่าเป็นหมื่นครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ ผมนี่ ต้องยอมเลยนะว่าแต่ละอย่างที่พี่เขาเอามาใส่อะไรต่างๆเนี่ย มันมีความแบบ มันมันมันมีความผสมผสานลงตัวอะไรบางอย่างอ่ะเออโรเลนเซอร์เนี่ยผมได้ยินมาตั้งแต่ยุค เก้าสิบ ยุคก่อนหน้านี้ที่ทำให้เบนซ์นะครับ ที่ยี่ห้อที่ทำให้เบนซ์โอ้โหแม่งสุดยอดจริงๆนะครับ เอาละครับ มาดูกันต่อที่เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ รหัสใหม่นะครับ ชื่อว่า เอ็ม สองเจ็ดสอง นะครับนะเป็นเครื่อง สามพันห้าร้อย ซีซี สองร้อยแปดสิบ แรงม้า สาม ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ คือแรงบิดนะฮะ ถือว่าแรงบิดสูง แรงม้าเยอะ ขับสนุกนะครับ เป็นเกียร์ เจ็ด สปีด เกียร์จุดเก้านะครับ ข้อดีของเกียร์ เจ็ด สปีด ก็คือในเรื่องของความประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีข้อเสียครับ ก็คือตัวเกียร์ เจ็ด สปีด ตัวนี้เพลทเกียร์มักชอบเสียครับ อ่า ก็ค่าใช้จ่ายอยู่ราวๆประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ เท่าที่สอบถามข้อมูลมานะครับ แต่เมื่อเปลี่ยนแล้วก็ถือว่าใช้ยาวๆไปเลยนะครับ นะ ในส่วนของเครื่องยนต์ เอ็ม สองเจ็ดสอง นี้นะครับ ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับ อ่า ข้อเสียของเขานะครับ ก็คือกล่อง อี ซี ยู นะครับ ที่อยู่ด้านบนเครื่องนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้นะครับ ตั้งแต่ช่วงที่เปิดฝากระโปรงขึ้นมาแรกๆนะครับ จะมีกล่องสีเงินเงินอยู่วางอยู่ด้านบนเครื่องนะครับ มันชอบเสียครับ เพราะว่าบ้านเรามันร้อนครับ แล้วไปวางอยู่ด้านบนนะครับ ก็เลยส่งผลให้ ตัวกล่อง อี ซี ยู หรือแผ่น ปริ้นข้างในเนี่ยมันละลายนะครับ แต่ว่ามันก็สามารถซ่อมได้นะครับ อ่า ก็แล้วแต่อาการนะครับ ส่วนใหญ่ค่าซ่อมเนี่ยเท่าที่ทราบมาก็มีตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ร้อย บาทขึ้นไปนะครับ แล้วก็อยู่ที่ว่าความหนักของสภาพของกล่องนะครับ ว่ามันต้องซ่อมเยอะไหมบางทีถึงขนาดต้องเปลี่ยนกล่องก็มีนะครับ ค่าเปลี่ยนกล่องก็อยู่ราวประมาณ ห้าหมื่น บาท มือสองนะครับ แต่ถ้าเบิกใหม่ก็เป็นแสนนะครับผม อันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลนะครับ ในส่วนเครื่องในส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ ที่ผมชี้อยู่ก็คือเจ้าแผ่นกันความร้อนนะครับ มักจะชอบห้อยกันนะครับ ก็คือเป็นในส่วนของเรื่องตามอายุนะเพื่อนๆนะ มันก็เป็นเรื่องของเอ่ออายุของเขานะครับ ก็ไม่ต้องไปคิดมากนะครับ ถ้ามันจะมีห้อยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าขาดเลยนะครับ อันนี้ก็แนะนำว่าหามือสองมาเปลี่ยนกันน่าจะดีกว่านะครับ หรือว่าไปหาแผ่นกันความร้อนเบิกใหม่นะครับ มาเปลี่ยนก็ได้นะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับ จะเห็นว่าแผงจิ้งหรีดยังสวยอยู่นะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดอ่อนหนึ่งของเจ้า ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ ที่ชอบเสียกันนะครับ ก็มีราคาค่อนข้างสูงนะครับ แต่ผมก็เคยทำ ดี ไอ วาย ไว้นะครับ ก็จะมีราคาไม่สูงมากนะครับ ในส่วนของ ยางที่ผมจับอยู่ข้างๆนี้นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตว่าเพื่อนๆนะครับ มันจะชอบขาดครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็ไปหามาเปลี่ยนกันได้นะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมเช็คมาเนี่ยยังไม่เจอของเอ่อมือหนึ่งเบิกใหม่นะครับ ผมยังไม่แน่ใจเรื่องราคา แต่ว่าจะมีมือสองอยู่นะครับ ก็หลักร้อยถึงหลักพันไม่กี่บาทนะครับ เอาเป็นว่าจบกันเพียงเท่านี้สำหรับรถ E สามห้าศูนย์ AMG Package ครับผม ครับ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ อี พี หกสิบสอง นี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับประโยชน์ ได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าอะไรตกหล่นไปบ้างก็ต้องขอประทานอภัยเพื่อนๆด้วยนะครับนะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปป้ายยาอีกหนึ่งคลิปนะครับ ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่ารถคันนี้นะเนียนกริบเลยนะครับ เนียนจนแบบผมเห็นครั้งแรกแล้วผมรู้สึกว่าแบบโอ้โห รถมันสมบูรณ์ขนาดนี้มันทำให้เรารู้สึกว่า มัน perfect อะ เออรถคันนี้มันดูแล้วมัน perfect ไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบต่างๆในรถนะครับความใหม่ของ ของ ทุกอย่างอ่ะของคอนโซลของเบาะภายในทุกชิ้น interior นี่คือแบบงามจริงๆนะฮะเรียกว่าสุดตารางจริงๆนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับพบกันใหม่สวัสดีครับ